มึงคิดเอาดิ เขียนแล้วล่ะ สุดเลิกกับตาเล่นยังไงเอ่ย
ด่านนี้เคยเล่นแล้วเมื่อกี้จำได้สัตว์
โอ้โห
นะ
ไหนด่านอะไร
ด่านไก่จ๋าได้ยินไหม
อย่า
แล้ว
ว่า
ลืมนะ
ทำไมกูแล้วทำไมเรามันเรามันอยู่ตรงนี้กันหมด
อ๋อ
ทีมเราเป็นแก๊งเดียวกัน
ทุกคนแล้ว
ถ้าใครรอดไปได้จะคือความหวังหมู่บ้าน
ไปแล้ว ไปแล้วไม่นะไปแล้วไปแล้วไม่อะ
เอาไอ้สัตว์ใครชนกู ความหวังหมู่บ้านทำไมชนกันเอง
ไอ้เหี้ยกูนำกูนำกูนำ
กูติด
กูนำด้วยความรวดเร็วกูนำด้วยความ
กูไม่ได้นำกูโดนกระทืบ
รวดเร็วอ่ะกูนำมาด้วยความรวดเร็วอ่ะ
กูโดนกระ
โอ้ยหมดบล็อก
อ้าว
โอ้
ทีม
กูกูนำมาด้วยความรวดเร็วอ่ะ
โดน โดนโดนบีบโดนโดนบีบโดนโดนบีบ
กูนำมาด้วยความรวดเร็ว
เอ่อ
โอ้ยแล้วพี่นันพี่นันไปอย่างไกลอ่ะ
มาด้วยความรวดเร็ว และกูเข้าเป็นคนที่สาม
ตอนนี้กูฝากความหวังหมู่บ้านไว้หน่อยนะ
โอ้ยพี่
เออโอ้ย
กูฝากไว้ที่ตัวเองก็ได้
เอาละครับตอนนี้ คนกระโดดกระโดดมาแล้วคนกระโดดมาแล้ว
โอ้
เหลือใครเหลือใครยังไม่เข้าเหลือใคร
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโอ้จบแล้วทุย
อ่าจบแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัสมาถึงก็จบเลย
มา มาเร็วไปเร็ว ตอนแรกกูจะฝากความหวังหมู่บ้านไว้ที่พวกมึงอะแต่ตัวกู
มา
speed มากเมื่อกี้
โหพี่พี่
มาถึง ไอ้เหยินก็คอนเทนต์เลย
พี่น็อตพี่น็อตตัวถ่วงหมู่บ้าน
ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้กูโดดไปเว้ยโดดกันแล้วจะข้ามแล้วกูพลิกตลบกลับมาคุย
อืม
น่าสงสารจริง
โอ้ ผมกิ้งเข้าเส้นชัย
มึงต้องมึงต้องดูพวกกูแล้วล่ะ
ยังดูอยู่
ดูดูและจำเป็นตัวอย่างว่าที่นี่เขาทำไงเราเป็นหมู่บ้าน
เอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปปรุงมาก๋วยเตี๋ยวรอ
ใช่
อ้าว
ดูแล้วจำ
เขา
ไม่ดู
เขาไม่ดูไอ้เนี่ยเขาไม่ดูการฝึกทักษะความสามัคคีของหมู่บ้าน
ไปปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เขาเขา
ไปปรุงก๋วยเตี๋ยว
เราเลยอะ
เขาเขาเขากลัวเขาจะอาย
ทำไมไอ้ด่านที่นี่ต้องเป็นด่านสองตลอดเลยว่าไอ้เหี้ยคนลุ้นเลยเว้ยเนี่ย
เฮ้ยเรามาหมู่เรามาจากหมู่บ้านเราต้อง
เฮ้ย มีหุ่นยนต์แมวด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีใครมันจะล่วงไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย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 แปลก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 
อย่าจับอย่าจับ
เฮ้ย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 
ไม่สนิท
คนเยอะเกิน
เงี้ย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 
กูล่วงเลย
ฮะนันล่วงเหรอ
โอ้ยชนชนชนอย่าชนอย่าชน
เออกูล่วงเลยอ่ะ
อ้าวจบแล้วเฟรมความหวังหมู่บ้านเหลือเราแล้วอ่ะเฮ้ยตานี้คนลงไปโคตรเร็วเลยเก้าคนแล้ว
ชนทุกคนชนชนผม แน่นอน
เขาเอาแค่สิบห้าว่ะรอบนี้โควต้าน้อยจัดอ่ะ
เห็นเฟรมเห็นเฟรมเห็นเฟรมอุ้ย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 จะลงไหมจะเอ้ยมีวนมีวนมีวน
ออกศึกครานึกแต่รบ
เฮ้ย
แต่รบ
มันเก่ง อย่าอย่าทำให้ผมขำ
ฉันนึกแต่รักเจ้าเท่านั้น
ไปดูอีกไปดูอีกไปดูอีก
โอ้โอ้เอออ้า
ถ้า รอดกลับมาหากันเฮ้ยรอดรอด
โอ้โอ้
ไอ้อินไอ้จ้า เฮ้ยไปอยู่ตรงอินแล้วไปอยู่ตรงอินเชี่ยนกพิราบไอ้เฟรมเฟรมจะล่วงไหมเฟรมจะล่วงไหม
อีกยาวบอกเลยอีกยาว
ไอ้แม่งมีคนกระโดดโถมใส่ไอ้เหี้ยวงกลมนั่นไอ้สุดท้ายแล้วแม่งแบบหน้า จุ่มลงไปอีกยาวอีกยาวโอ้โอ้อีกยาวอีกยาว
ออกศึกข้านั้นแต่รบ
จับอิดจับอิดคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์จับอิดคอนเทนต์
เกียร์ตะปะ
ไม่จับไม่จับ
อาจจะปะ
เราเป็นตัวแทนของด้วยกัน
ครับเฮ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
มันมีคนกระโดดลงไปด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัส
เฮ้ยเขาเรียกว่า เขาเรียกโอ้เขาเรียกว่าแบบ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
เกมมันตึงไปมันต้องโดดว่ะมันอยู่ไม่ได้
เฮ้ยเก่ง เก่ง
ผมไม่ได้จริง
อยู่ไม่ได้รับรับความกดดันไม่ไหว
เออบอกไม่นึกนึกภาพแบบมีมีมีเพื่อนอีกสามคนนั่งโค้ดอยู่เฮ้ยมึงอะมึงโดดโดดโดด เฮ้ยเดินซ้ายเดินขวา
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะเดี๋ยวจะมีคนมาก๊อป
เฮ้ยเฟรมเรายังเป็นความหวังหมู่บ้านอยู่
ใช่พี่
ถือว่าเราฝึกมาดี
ถ้าด่านต่อไปเป็นด่านน้ำเนี่ยผมจะปล่อยจอยแล้ว
เอา เฮ้ยได้ได้ได้
โอเค รอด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 
เราต้องทำเพื่อหมู่บ้าน
สถิติของด่านนี้คือผมเล่นสิบครั้งแพ้สิบ
เอา
มึงไอ้เหยินเหยิน
ไปปรุงก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ไปคง ก๋วยเตี๋ยวอยู่
มันไปไหนแล้ววะ
ปรุงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อปรุงก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไง
เฟรมระวังตัวตัวโดดเด่นดีๆนะ
เฮ้ยพี่ challenge เปล่า
challenge อะไรอ่ะ
พี่ challenge เปล่า
มันมีตัวโดดเด่นอยู่ระวังนะ
ไม่ ยืนข้างกัน
มันไม่เอา
ดูใครวะเนี่ย
ดูลิลิตดูลิลิต
ดูพี่เหมือนดูเราอ่ะ
มาจึ๊บ
เฮ้ย
เจอใครก่อนดูคนนั้นแล้วกันนะ
ดูพี่เหมือนดูเราเลย
อยู่ด้วยกันเนี่ย อาจจะเริ่มพื้พื้พื้ใครมันพาไปอีกเนี่ย
โอเคเจอเฟรมก่อน
พี่อยู่ข้าง
อ้าวไม่ใช่ละงั้นนี่ไม่ใช่เฟรม ก็ใช่นี่หว่า
ๆโอ้ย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 
เฟรมมันมาอีกรอบแล้วเขาเอาโควต้าแค่เก้าอ่ะน่าจะมีการบวกกันแล้วล่ะดูท่าทาง
เฮ้ย
ทำไมโควต้าเขารับน้อยจังวะ
เฮ้ยล่วงไปแล้วสามล่วงไปแล้วสาม
เฮ้ยลืมมองลืมมองเฟรมเฟรมกำลังจะไป
เฟรมหน้าทิ่มไปแล้วไอ้เหี้ย
กูกำลังจะไปจับลูกเลยเมื่อกี้ ไม่ได้เราเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไวมาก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 
เราเป็นตัวแทนหมู่บ้านเราเป็นเอ้ยหนึ่งหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเฟรมเล็กหนึ่งเดียวโอ
เฮ้ยโอ้ย
้ย
แถว
เฮ้ยเราได้เข้าชิงมงกุฎวะพี่
ทีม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 
เราได้เข้าชิงมงกุฎ
ตัว โอ้
ชิงมงกุฎยังวะเก้าคนที่ชิงมงกุฎยัง
เออนั้นมีรอบมีรอบหนึ่งที่กูชิงมงกุฎด้วยนั้น
ยังนี่ สาม
มือกูอะเหลืออีกเซนเดียวจะแตะมงอยู่แล้ว
นะฮะ
แม่งไอตัวนินจาแม่งกระโดดเข้าไปก่อน ไอ้เหี้ยกูแบบกำหมัดเลยเออไอ้สัตว์
ผมผมเคยผมเคยชิงมงแค่ครั้งเดียวเอง แล้วผมก็โหลเลยแบบล้างท้ายเลย
พี่ชิงมงพี่ชิงมงหลายรอบแล้วแต่ละเกมโคตรกำหมัดเลยยังไม่ได้สักอัน
ผมได้ผมได้มงมาหนึ่งละ ที่มันแจกอะ
จริงไง โอ้โหอย่าอย่ามาพูดเอาแบบเก็บขึ้นมาเองอะ
<laughs> ที่มัน
อะไรวะ
ใครเหลือ
เวลสิบมันจะแจก
อ้าวเฟล
เหลือเหลือเหลือใครบ้างเนี่ยตอนเนี้ยเหลือใครบ้าง
โอ้โห โอ้โห
ไออย่างแรกเลย
เหลือใครบ้างเนี่ย
เอาดิ
กูไม่ได้ที่หนึ่งตานี้แน่นอน
ฮะเหลือใครบ้าง เหลือใครบ้างเนี่ย
เหลือเฟรมกับอิด
เฟรมกับอิด
เฟรม
ไปแล้วเหรอ
กูตายแล้วกูตายจากที่มึงไปทำก๋วยเตี๋ยวอะไอ้เหี้ย
เฟรม เฟรมเฟรมอยู่ข้างหน้าพี่ฝากความหวังหมู่บ้านไว้ที่เฟรมเนี่ย
โอ้โหแล้วมาฝากกับผม
เดี๋ยวพี่เข้าใกล้ คำว่าชัยชนะก่อนเดี๋ยวพี่ไปฝากกับตัวเอง
อื้อหือ
อ้าว เฟรมไม่โยกแล้วนะไอ้เหี้ย
หน้าโยกเลยเมื่อกี้
ยืดเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เฟรมนี่ยืดเลย
อู้
ฟุบฟุบหลบแบบดิจิตอล
เรียบร้อย
เอ้ย
ดิจิตอลโอ๊ย
นี่เออยืดยืด
นั่งอยู่นี่ต้อง
นี่เขาเรียกว่าเขาเรียกวัดไปเลยตรงกลางอะวัดไปเลยเอา
เอ้ยไอ้จ่าย ตรงกลางไปเลยเอากิ้งกิ้งกิ้ง
ชิบหายแล้วจีโหลมาแล้วคำว่าจีโหลมันอยู่ในหัวแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาหกเจ็ดเอาหกเจ็ดเจ็ด
เฮ้ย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 ผมมาว่ะ
เฟรมเฟรม
เข้าไปแล้ว
ดิจิตอล
อ้า
หนึ่ง
ดิจิตอล
อ้า
เข้าไปแล้วหนึ่งเข้าไปแล้ว
ดิจิตอล
เฮ้ย
สอง
ดิจิตอล
เข้าไปแล้วสองสาม
เฮ้ยใจเย็น นั่นนับ
เข้าไปแล้วสาม
นับจำนวนให้กูหน่อยนับจำนวนให้กูหน่อย้
เฮ้ยโอ ยอยากมาอยากมาบอกเลยอยากมา
โอ้ยอยากมาอะไรอยาก
โอ้ยโอ้
บอกเลยอยาก
มาอะไร
โหย
มา
เฟลเข้าไปแล้วเฟลเข้าไปแล้วเหลืออีกแค่คนเดียวเหลือแค่คนเดียวเขาเอาอีกแค่คนเดียวเอาอีกแค่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยมันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียวโควต้าโคโควต้าคอนเทนต์โควต้าคอนเทนต์ เอาโควต้าคอนเทนต์ของกู
ผมได้ไปชิมกุดผมได้ไปชิมกุด
ฝากความหวังหมู่
เฟรมชิงมงเฟรมชิงมงจ้า
ฝากความหวังหมู่บ้านด้วยรอบเนี้ย
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ยังยังไม่ได้มงยังไม่ได้มง
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิงมงชิงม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 งถึงมง
ฝากความหวังหมู่บ้านด้วยตาม ไอ้ตามไม่ด่านเมื่อกี้พี่ไม่ชอบจริง <laughs> พี่ไม่มีดวงกับผลไม้เลย
มาดู มาดู
มันโดนทุกลูกเลย
มาดูกันว่าเราจะแตก
นาว
แตก
ด่านสูตรเตี๋ยวไม่ค่อยชอบเลยด่านสูตรเตี๋ยว ฝาก
ขออนุญาตขออนุญาตเงียบ
วนไว้วนไว้เฟรมวนไว้ลูกพ่อ
เอาละครับตอนนี้ทุกสายตาสามจอจับจ้องมาที่เฟรมคนเดียว มาถึงก็ล่วงเลย
อาจจะเป็นเรื่องของคำว่ากางเกงใน เฮ้ยสูตรว่ะสูตรว่ะสูตรว่ะลูกสูตรว่ะเขาเรียกว่าเล่นขอบเล่นขอบ
อ่า แล้ว
อ่ะเมื่อกี้ค้างด้วย
เออมีค้างด้วยใช่
มีแอบแอบดึงสายเน็ตไว้เนี่ยแบบชะลอไว้ข้างบนกลางอากาศเงี้ย
ไม่เกี่ยวไม่น่าเกี่ยวเกมไม่น่าชะลอด้วย เอาว่ะเอาว่ะ
วนไปวนไปลูกพ่อวนไปวนไว้วนไว้
เอาเอาโควต้าแค่หก
วนนอกก่อนดิลูกลูกวนในทำไมลูก
เอาโควต้าแค่หนึ่ง ก็คือมีโอกาสรอดแค่คนเดียวเท่านั้นอ่ะ
อืม ลูกวนนอกก่อนลูกเดินเดินไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดเดินเอาเดินเอาเดินได้เดินได้
ไม่เดินผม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 จะ
ยื้อเวลาไงยื้อเวลา
มึง
ผมจะยื้อเวลาให้มาก
ยื้อเวลากลางอากาศยื้อเวลากลางอากาศ
มีใคร ไม่มีใครตายเลยแม้แต่คนเดียวยังเลยยังไม่มีใครตายเลย
เฟรมระวังเจอโอ
กูคนแรกเลย
นี่ไง้นี่
เอ้ย
ย
เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยมีลุ้นเว้ยมีลุ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเนี่ยเจาะเจาะพื้นเจาะพื้นเจาะแม่งเจาะ
จ่อให้มันลงไปข้างล่างเหรอ
เด็กเวรว่ะเด็กเวรว่ะ เอาว่าเปิดกลางว่ะเด็กเวรว่ะ
อ้าวไม่มีที่เล่นเองเฮ้ยเฮ้ยเซฟเซฟ พังไปทั่วเลยดูดูพังไปทั่วเลย
โอ้โห เวรเด็กเลวชิบหาย จะชนะไม่ได้ก็ทำตัวเลวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ย
เอาละยื้ออย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ โอ้ยยังไม่มีใครล่วงเลยอ่ะยังไม่มีใครล่วงเลยจริง
ร่วมกันมาสักคนเถอะ ขอร้อง
จังหวะนี้คือคือเฟรมแม่งล็อกอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง ลวงแล้วหนึ่ง
หายละ
ต้องกระโดดด้วยต้องกระโดดด้วยเอาแล้วมึงทำยังไงทำยังไง
ทึกโอ้เรียบร้อย
เอาเลย
เรียบร้อย
กระแทกหน้าไปความหวัง
ปาออกเลยเฮีย
เลย
หมู่บ้าน
โอ้ยนิดเดียว
ขอ ดูหน้าทีมขอดูหน้า
เฮ้ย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  เฮ้ยด่านด่านนี่ละ
โหของ
บิซี่เหียบ
มา คอนเทนต์อีกแล้วครับผม
บิซี่เหียบ
คอนเทนต์อะไรยังยังไม่คอนเทนต์ใครไม่รอดด่านแรกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
เล่นยังไง กูเองอ่ะ
แล้วไอ้เหี้ย
กูเองอ่ะ
ภาพ flashback ภาพภาพ
ใครใครไม่รอด
flashback
ใครใคร
ไม่ใช่
ใครไม่
เสียชื่อ
ไม่ไม่ไม่รอดด่านแรกเขาไม่เรียกคอนเทนต์ไม่รอดด่านแรกเขาไม่เรียกคอนเทนต์เขาเรียกกระจอก
กูเองอ่ะคนเด็ดเลยเอาคนแรกเลยกูอ่ะ อ้าวกูต้องคนสุดท้ายอ่ะ
ชิมรอย
ไม่รู้มั้งผลกรรมจากตาที่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
กรรมมึงกระจอกไงตาที่แล้วอ่ะ
จบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ขยับหลังกูหลังดอเลย
โอ้
โอ้
โดนเหยียบย้ำ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยใครชน
อยากจะย้อนอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน
ไปตามกระแสกูไปตามกระแสไปตามกระแสทารา
โอ้ยใครชนกู
โห
โอ้โควต้าทั้งสี่สิบคนกูจะได้ไปไหมเนี่ยอยู่หลังๆเลย
ล้างท้ายเลยวะ เออผมก็ล้างท้ายเหมือนกัน
กูเนี่ยโคตรล้างเลยตอนนี้
อ่าแล้วท้ายเหรอนี่นี่เป็นความหวังหมู่บ้านใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไอตรงนี้อะไรวะเนี่ยกูไม่เคยเห็น
ไม่นะ ทีม
โอ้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 
เอล
โอ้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 
แล้วทำไมกูกระเด้งกระดอย โอ้ย
เฮ้ยไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้ยใครผลักหลังวะใครผลักหลัง หมาไฟฟ้ารอหน่อย
โอ้
เอ้ย
ไอ้นักเบสบอลข้างหน้าไอ้นะไอ้นักเบสบอลกับหมาป่าข้างหน้าเราก่อนได้เปล่า
ลืมโดดสวยแล้วโควต้า โควต้ากู
ไปรอแล้วไปรอแล้ว
ไอ้ทีม
โควต้าโควต้าสี่สิบ
จังหวะนี้หนึ่ง
อ้าวตก
สอง
คน
ไอ้เหี้ย
สามเรียบร้อยกูไปแล้วกูไปก่อนแล้ว
เฮ้ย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 จังหวะเมื่อกี้ผิวผิวไหวมากผิวไหวจัดจัด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนักเบสบอลเข้าไปแล้ว
มาแล้วทันทัน
รอด
เฮ้ยสับปะรดมายังสับปะรด
ทันทัน
สองรถกำลังไปโอ้ไม่ทันไอ้เหี้ย
อ่ะ
คอนเทนต์สองตาติด
ไม่แล้วเมื่อกี้คือกูตกไอ้เหี้ย
สับปะรดกูร่วงอีกแล้วไอ้เว้ย
มึง มึงต้องมาเห็นจอกูว่าจะ
ไว้สับปะรดไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยแม่งกูว่า
ไอ้เป็นคุยเลย
กูว่าถ้ามันมีอีกครั้งเนี่ยแม่งคอนเทนต์แรกจริง
มันเห็นด้วยคุณ
เฮ้ย ตั้งใจชัวร์เลยตั้งใจ
มึงมึงไม่อยากเล่นมึงก็บอกกูดีๆดิเหี้ยมึงอยากเป็นคนดูใช่ไหมล่ะ ไอ้เอ้ย
อย่าเชียร์เพื่อนไงอย่าเชียร์
อยากกินก๋วยเตี๋ยวให้เสร็จก่อนใช่ไหม
โอ้ยด่านนี้
เออแบบยังไม่ถนัดใช่ไหม
อืม
พายุเริ่มเข้าแล้วนะตอนเนี้ย
สู้สุดใจ
แถวแถวอีสานนะมั่งพายุแรงมากเลย
อ๋อถ้าไล่มาจากอีสานโดนแน่เดี๋ยวได้หยุดอีกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
หยุดไม่พอกูกลัวว่ายน้ำไปหมอ
ว่ายน้ำเท่าไหร่
มึงอยู่ มึงอยู่แค่หอตรงนี้เอง
ไอ้นี่ไงนั้นมันท่วมมันท่วมแบบหมดจัดอะแบบศพหนูออกมาจากท่อ
อ่ะกู ศพหนูเจ๊เก้
<laughs> ไปลุยความหวังหมู่บ้าน
ออก นึกแรบ
อ้าวพังพังพัง
กูดูใครเนี่ยกูดูฮอทดอกใครใครคือฮอทดอก
อุ้ยปิว
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกไม่ใช่พวกกัน
ใครไม่มี
อ้าวไม่ให้พวกเรา
ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่พวกเราเราไม่ให้ดู
เออใครไม่ใช่
เฮ้ยกูโดนกระทืบจนอยู่คนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกูอยู่แถวหน้าว่ะ
โอ้โห
โอ้
เข้าประตูไม่ได้เลยโดนกระทืบ
เหมือนกัน
ไอ้เวรเอ้ยกูไปนั่น
กูจำกูจำชุดไออิดได้ไออิดมันชุดขาวอ่ะไหนวะ
โอ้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 
ลิลิตลิลิตลิลิต โอ้โหโดน
โอ้
<laughs>
กระทืบกระทืบ
โห
กระ
อะไรกันเนี่ยอะไรอะไรกันเนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้ ไอ้ ไออิดโดนกระทืบ
กระอุ้ย
กูอยู่หลังอิฐเนี่ย
โอ้
โอ้
อา
ไอ้อิดไอ้อิดกิ้ง
อา ผมติดอยู่ขอบ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยอ
ประตู
ไอ้เหี้ย
ย่าบังไอ้น้อง
ไอ้อิดกิ้ง
วิ่ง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 
ไอ้น้องอย่าบัง
ไอ้อิดอิดเข้าไปอิดอิดความหมู่บ้านอิด
วิ่ง วิ่งวิ่ง
ทันวะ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 
อิดเข้าไปอิดเออ
อุ้ยโอ้โหนิดเดียวไม่ทัน
อ้าว อ้าวเฟรมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลือมึงกับกูแล้วไอ้เหี้ย
ไม่นะ
ความหวังหมู่บ้านยังอยู่
เฟรมเรามาเป็นผู้ชมกันดีกว่าปะ
กูเป็น กูเป็นหมาป่าสายฟ้า กูต้องอยู่
หรอหมาป่าแม่งเต็มเลย
ผมไม่ใช่
มึงตัวไหนวะเฟิร์ส
กูหมาป่าสายฟ้าไง
อ๋อตัวซ้ายซ้ายซ้ายบนนะ
ขวาล่าง
ตัวขวา
ล่างล่างเลยล่างเลย
เอาขวาล่างเหรอเอาขวาล่างเหรอ
ดูดิอะไรเอ่ยอ้าว ด่านประจำซะด้วย
ไอ้สัสอิดโง่
<laughs>
อิดอิด
อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
อิดลูกรักเลยอิดลูกรักเลยนะ
พี่เอก ผมจะไปจับกล้องพี่นะ
เออฝากดูของนั้นด้วย
จัดไป
นั่นกูฝากความหวังหมู่บ้านไว้ที่มึงเลยนะ
เดี๋ยวผมจะพากของพี่นัน ไหน
เฟรมก็จับ
เฟรมเฟรม
วะพี่นันอยู่ไหนวะ
เฟรมไปหาหาไปไปไปหาเฟิร์สเดี๋ยวเดี๋ยวกู
เฟรมก็จับพี่
พี่นันหนึ่งห้าเก้าสามใช่ไหม
ช่วยอิดเอง
น่าจะใช่เอานะเอานะเฮ้ยเชื่อปะ
กูแม่
กระโดดอ้าว
นั่นไงลงมาก็โดนแล้วหนึ่งลูก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไงล่ะ
เฮ้ย
อิด
เฮ้ย
ไงล่ะ
อิดสู้เขาอิดอิดสู้เขาอิด
เฮ้ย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 พี่นันเดินกลางเลยพี่นันเดินกลางพี่นันเดินกลางนะครับจังหวะนี้โอ้โหโดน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 แอปเปิลกระแทกหน้าไปหนึ่งทีนะแอปเปิลกำลังจะมาแอปเปิลกำลังจะมากระแทกโอ้โหหลบได้ด้วย
ของ มันอยู่ มันอยู่อ้าว อ้าวอ้าว
หลบหลบได้โดนส้มนะหลบได้โดนส้มแล้ว
อิดวิ่งไปอิด
ไอ้เหี้ย
แอปเปิลโอ้
อิดวิ่ง
กูกลับมาเริ่มใหม่ที่เดิมไอ้เวรเลย
โหหลบ ได้โดนโดน
อิดวิ่งไปอิดอิดวิ่งไป
โดนแอปเปิล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อิดวิ่งไปอิดอิดสู้เขาอิดอิดเข้าได้อิดอิดโดนอิดอิดโดน
เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรมาเนี่ยโอ
คือ้
ยจังหวะนี้เต้นเต้นเต้น
อิดอิดความหมู่บ้านเหรอ
เฮ้ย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 พี่เอาว่ะพี่เขาเอาว่ะพี่เขาเอาว่ะ
เต้นโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พี่เขาเอา
โอ้โหโอ้โห
เฟิร์ส
อ่ะดู
กู
ที่ไหนวะ
พี่ดิ
ไม่น่ากูไม่น่ารอดแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนกวาดอะเมื่อกี้โคตรซวยเลย
โอ้กูก็เกือบโดนกูกระโดดหลบแบบเดอะแมทริกเลยตอนสุดท้ายอ่ะ
อิดเป็นความ ความหวังของมึง
โอ้โห มันตึงว่ะ
พี่เขาบอกว่าเลย
ตึงจัดจัด
อันนี้คือด่านรองสุดท้ายปะ
ยังยังยังมันต้องรอคนน้อย
อืม มีอีกด่านหนึ่งด่านสิบเจ็ดแล้วก็สิบสามแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็สุดท้าย
ปัง
โอ้โห
อ่าเชียวแท็ก
มีหาง
หาง
ไอ้แปดวิเมื่อกี้พี่ไอ้ไอ้แปดวิตอนที่แล้วอะ
หางอ่ะเล่นเป็นเล่นมันแต่ไอ้นี่ตอนสุดท้ายมันจะตึง ถ้าไม่มีหาง นั่นไง
ไหนว่าไหนว่าไหนว่าพี่อยู่ไหนว่านี่
ดูดูดูจินตนาการดูจินตนาการ นี่ดูนี่
นี่ไหน
นี่ดูดู
อ้าวนู่นผาเฟลไปนู่นละ
นี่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 ดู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 ไว้ดูไว้น้องดูไว้
อ่าดูอยู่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 
จินตนาการเหี้ยแล้วเนี่ย
วู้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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
หาง
อะไรจะกะกะจะไม่แย่งตอนท้ายๆเหรอ
ไอ้สัตว์ผิดผิดผิด
หางได้ไงเมื่อกี้หางมันไม่ใช่
ตาเอ๋
คนละหาง
อืมอือฮึ
ดูดูมันต้องโดดมาตรงนี้ฟ้าบ
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะมาทืบหลบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ย
โอ้
เอา
โอ้อ้าวโดนกันขโมยโดน
โดนเลยชอบคือ
โดนไปแล้ว
ขโมยอยู่ดิ กระโดดเออเออเอ้ยล่วงเออเออกระ
เฮ้ย
เอา
เอ้ย
จับได้จับ
ลื่น
เหี้ยจบเลยสัส
นี่นี่เขาเรียกว่าดักตีท้ายซอยดักตีท้ายซอย ไอ้น้องน้องไม่มีที่หนีแล้ว
ตีท้ายซอย
เรียบร้อยวิ่ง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 
อ๋อมันก็ไก่คนมาเหมือนเดิม
ไม่คู
ทำเหี้ยอะไรกันนะ
เนี่ยยืนยืนยืนใต้เนี่ยโกง
เฮ้ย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 ไอ้น้องมันมาแล้วไอ้น้อง
นี่ไง โกงเหรอโกงเหรอ
น้อง
เราเราเรา
น้อง
อ้าว
โกงเหรอโกงเหรอ
โดนโดนดีดออกมาแล้ว
โอ้ เฮ้ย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 
หางหางขวาขวาเอ้ยนกแก้วนกแก้ว
นี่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 
เร็วพี่เฮ้ยไอ้ดำไอ้ดำ
ปึ๊บ
เฮ้ยจับมันจะไป
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังอย่า
แล้ว
เออ
บังอย่าบังเจ็ดวิเจ็ดวิอย่ายุ่งกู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 
วิ่งวิ่งวิ่ง หกห้า สี่ สาม สอง
ไม่
หนึ่งเอ้า
ว้า ว
มา
หางหลุดเดียว
ไม่นะพี่
ความหวังหมู่บ้านกูไปแล้ว
ไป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 
มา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 
จากภาพไอ้เหี้ยแล้วแม่งมีภาพลุงล้มแล้วมันมีถุงวางอยู่ข้างบนตู้เย็น
อ๋อ
ไอ้เหี้ยใช่เลยไอ้สัส
ทำไมต้องด่านนี้อีกวะเนี่ยกูเดี๋ยวกูก็โดดไม่ข้ามอีก
ลุงจะฆ่าตัวตาย
เฮ้ยเรา
มึงมึงทิกดิเนี่ย
เรามาจากหมู่เรามาจากหมู่บ้านเดียวกันเราต้องรอด เฮ้ยเฮ้ย
กูเป็นสิ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวกูซอยเท้าอ่ะแปลว่ามันเอาจริงแบบนั้นเนี่ย
กูกูไปแล้วไอ้เหี้ยซอยทองซอยเท้าเหี้ยอะไรกูไม่สนใจกูไปแล้ว กูต้องรอดนี่
โอ้
ใจเย็นครับ
อ๋อใครทับกูเปรตเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นเย็น ไอ้น้องใจเย็นเย็น
อืมรอดรัวๆรอดรัวๆรอด
โอ้โหตีลังกาดอกนี้
โอ้ยไม่ข้าม
รัวๆเออกูนำกูนำโอ้โหกูโซโล่โอ้กูไม่อยากจะคุย
สวยงาม โอ้โหกูโดนกระทืบกูโดนกระทืบ
เฮ้ย
กูโดนกระทืบใช่กูโดน
อยู่เลย
ตีลังกาว่ะ
กระทืบ
กูคุยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเอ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 ้ยโอ้
โอ้ย
ยโดดชุบไปแล้ว
แหม
เฮ้ย
ไอ้ก็มาดิครับ
กูไปแล้วนี่กูเข้าให้ด้วยไอ้เหี้ยมึงอย่าพลาดไอ้เหี้ย
โหลด ทัน
มา
อะไร
ทันครับผมทันครับผม
ปอนหน้าโอ้ยรอดเกือบ
อะไร
ทันครับผม
แตกเกือบแตกสามที่สามที่เหลือหนึ่ง
อะไร
เป็นไง
อะไรพี่ไปเหรอ
เปล่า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 พี่พุ่งเข้าตอนสามสี่สามสามพี่พี่เข้าตอนสามสามพี่โดนกระทืบอยู่พี่โดนกระทืบ
อ๋อตกใจ ผมพุ่งเข้าตอน
เฮ้ยตาตานี้รอดครบปะเนี่ยรอดครบปะเนี่ย
อยู่ข้างหลังอะ
ครบเปล่าครบเปล่า
มึงไม่เห็นนะโจรสลัดนะมึงไม่เห็นนะขวาสุดอะ
เออกูกูจำภาพมันเป็น ไอ้สับปะรดไปได้เฮีย
สับปะรดเป็นโจรสลัด
ผมผมยังเห็นโจรสลัดอยู่เลย
โอ้ยกูโดนกระทืบอยู่ข้างหลังอะกว่าจะวิ่งขึ้นมาได้
อะไรอะได้แล้ว กูโดนลุมโอ้โห ไอ้เฟิร์สมาเดี๋ยวเราไปด้วยกันไหมเพื่อน
เฮ้ยเราฝึกมาจากสำนักเดียวกัน
โรอาวีโรอาวี
มา
ผมผมกับพี่อิดเป็นเป็นโค
โควิด
โควิดอ่ะ
<laughs> อ่ะ
โค
โควิดโคอะไร
ไปไหน
โ
โควิด
เนี่ย
คโคโนมิโคโนมิฝึกฝึก
ก็
อ่ะ
ฝึกฝึกมาจาก
อะคาเดมี่
โคโนมิยากิเหรอ
โคโนมินัคโยมินัคโคโนมิ
ชิบหายแล้วกูมากูมาผิดทางมาผิดทาง
อ่ะ มานะ
เฮ้ยไอ้เหยียนมึงง่วงแล้วเหรอ
เออกูโดนตบล่วง
ไอ้เหี้ยทำไมมึงทำกันน่ะ
โอ้ยพี่น็อต
กูโดนตบล่วง
พี่น็อตกลัวชั่ว
ไอ้น้องอยาก
กู
โอ้
เกาะน้อง
กูโดดดีดิ
ยจะลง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 
น้องน้องอยากเกาะน้องน้องอยากเกาะ
ผมนั่งตรงนี้ก็ได้
น้องอยากเกาะครับน้องอยากเกาะครับ
ไหนว่าหวานเย็นสีฟูเจอแล้วเจอแล้ว
เธอคือหวานเย็น
ไอ้เหี้ยสิบเอ็ดแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ
ที่ใจให้โอ้โหโล่งโล่งจัดจัดโล่งจัดจัด
เฮ้ยอย่าจับโก้อย่าจับโก้
เฮ้ยเฮ้ยสิบห้าแล้วสิบห้าแล้วสิบห้าอะไรสิบเอ็ด
เฮ้ยสิบห้าสักทีสิสิบห้าสักทีสิ
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น
เออมันตื่นเต้นนะเว้ย
ดึงดึงอิดอิดดึงมันดึงมันอิดอิดดึงมัน
ใจเย็นเอาเอาตัวเองให้รอดก่อนเอาตัวเอา
สอ
โอ้
สอ
อิดเป็นเด็กเปรตกันดิอิดอิดดึงมันอิดอิดดึง
สำนักโคโนมิสำนักโคโนมิของเราสำนักโคโนมิของเรา
อิดดึงมันอิด
ใจเย็นไอ้น้องไอ้น้องใจเย็นใจเย็นเขาเรียกว่าเปลี่ยนลิฟต์เปลี่ยนลิฟต์
อิดอิดอิดยายอิดไอ
ไอ้น้องหวานเย็น
อิดอิดโล่งเกินอิดอิดมันโล่งเกินอิดมันโล่งเกิน
พูดแล้วกูพูดกับใครแล้ว
เฮ้ย
กูรู้แล้วกูพูดกับใครแล้วกูพูดกับใครแล้ว
อิดมันโล่งเกินไป
อ๋อ
เฮ้ยสิบสามแล้วเฮ้ยใครมากู
เดินอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ใครมากู
อิดอิดไปอิด
โอ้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 ไปไปไป
เออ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  ไม่พูดแล้วกูไม่พูดกับใครแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เออไอ้สัส
เกือบแล้วเมื่อกี้
easily easily เกิน
เขาเรียกว่าจบมาจากสำนักเดียวกัน
อิด
เฮ้ย
ฮะ
เราจบมาจากโคโนมิ
อิดเมื่อกี้มึงเห็นจังหวะผลักวะ
เห็น
นั่นเว้ยกูโดนตรงนั้นเลย
โอ้โหเรียบร้อย
กูโดนผลักตกล่องไปเลยเว้ย
เขาเรียกภาพจำยังชัดเจน
กูกำลังจะโดดแล้วแม่งผลัก กูเรียบร้อยเลย
ดีๆนะด่านเนี้ยดีๆนะ ผลไม้มา
นี่ไงเนี่ยวิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่อ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย เกมซ่าท้ากึ่น
ไอเกมเนี้ยกูกูผ่านได้เว้ยแต่แบบมีปัญหาคือบางทีมันบั๊กขากูติดอยู่ตรงนั้นอะแล้วแบบแม่งลากกูไปไกลเลย
เฮ้ยผม อันนี้ผมเซียนมากอันนี้ผมเซียนมากบอกเลย
ไม่เคยติดบั๊กบ้างเหรอ
ด่านนี้คือน่าเกลียดมาก
อืม
ไม่เคยติดบั๊กด่านนี้บ้างเหรอ
ผมไม่ได้ไม่ได้ยินใครพูดเลยวะ
ไหนไอ้น้องชายน้องชายมันตัวปะ
ไม่เคยติดบั๊กด่านนี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมึง
เฟิร์สมึงไปดึงไอ้อิดทำไม
ออกจากอ้อมกอดกูได้ไงเนี่ยเพื่อน
เฟิร์สดูป้ายก่อนเฟิร์สเดี๋ยวมึงไปดึงเขาไอ้เปรต
เฮ้ยอย่ามาดึงดิ
เรามาจากหมู่บ้านเดียวกันไหมเหรอ
เฮ้ย
ไอ้โดกีเด้าโอ้ยแล้วมึงต่างคนต่างดึงต่างผลักอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
กิ้งกิ้งหลุดหลุด
โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยมึงจะต่อยกันดิ ไอ้เด็กเปรตไอ้ ไอ้เหี้ยกลายเป็นมึงกับกูเดียว
ไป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 เอ๊ะ
นี่กูรอดกูรอดอย่าดูถูกกู
ไอ้มาวะเฟิร์สมาวะ
ชวบ
อย่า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 
ง่ายมากเลย
ไอ้อย่าอย่าอู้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 
เฮ้ยใครดึงขากู
เอาง่าย
ใครดึงขา
เอาง่าย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้น้องไอ้ไอ้
ไอ้ไปไป
อย่าอย่าอย่ามาเจ๊ไม่ได้แดก
เฮ้ย มันจะง่ายกว่าแล้วมันจะง่ายกว่าแล้วมันจะง่ายกว่าแล้วมันจะง่ายกว่า
อย่าดึงขาอย่าดึงขาอย่าดึง
เฟิร์สจับมันเฟิร์สจับมัน
แล้ว
ขา
เฟิร์สจับมันเฟิร์สจับมัน
เฮ้ยเชื่อพี่ไอ้เหี้ยอย่างโหดเฮ้ยเชื่อเชื่อลมโดนลมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโดดเกินโดดเลยโดดเลย
เฮ้ย
ไอ้น้องเกือบเกือบ
โอ้โห
โอ้ย easy ว่ะ easy เกินเทียบ easy จริงๆเลย
ไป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 
easy มากๆเลยครับผมพอตอนจังหวะนี้นะโดดโดดโดดไปอีกสักหนึ่งทีโดด
โอ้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 อย่าชนอย่าชนตัวปิวตัวปิว
โดดโดด โดดไปอีกทีโดดโดด
โอ้ยชน
ใครใครชนใครชน
กระโดด
โอ้ยกูจะล่วงแล้วกูจะ
พุ่งพุ่งเข้าไปแล้วพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปตรงกลางแล้วก็
อย่าชนอย่าชนตัว
ไป
โดด
ปิว
เฟิร์สบินได้เฟิร์สบินได้
พุ่งเข้าไปตรงนี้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 
ดีเว้ย
ตรงนี้มีตรงนี้มีกระโดดตรงนี้มีกระโดดตรงนี้มีกระโดด
เฟิร์สบินได้
อย่าจับกูอย่าจับกู
ตรงนี้ กระโดดอีกสักรอบหนึ่งกระโดดกระโดด
เฮ้ย เฮ้ย
กระโดดย้ำกระโดดย้ำ
แปดวิเองไอ้เหี้ยเอ้ยใครมันจับขาวะเมื่อกี้
กระโดด อ๋ออ้าอ้า
ไปแล้ว
ไอ้
เหลือใครวะเนี่ย
เหี้ยเฟรมไปแล้ว
โอ้
เหลือใครวะเนี่ย
สองวิสุดท้าย
ตอนสาวไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะไอ้เหี้ย
เหลือมึงเหรอนัน
เหลือเฟิร์สเหรอ
สองวิ
เหลือหวานเย็นเนาะ
สองวิสุดท้ายไม่นะ
กูโดนจับขากูโดน
เหลือหวานเย็น
เถลงแล้ว
นี่กูเหลือเหลือคนเดียวเหรอ
เออตอนนี้มันเป็นความหวังหมู่บ้านเพื่อน
เออเหลือหวานเย็นคนเดียวหวานเย็น
คอนเทนต์เหรอไอ้เหี้ยสิบเอ็ดคน ไอ้สัตว์เออแล้ว กูไม่เคยเล่นถัดจากด่านสามมาก่อนเลยไอ้เหี้ย
อืมง่ายง่ายง่าย
อะไรด่านนี้อะไรอ่ะ
เข้าเข้า
เอ่อเหยียบพื้นล่องหน
เหยียบมันจะเป็นพื้น
ต้องเหยียบต้องเหยียบพื้นที่ถูก
พื้นมันจะเรืองแสงกูแนะนำให้มึงอยู่ตรงกลาง
สุ่มสุ่มสุ่ม
กลางกลางแบบกลุ่มอ่ะกลางกลางกลุ่มไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็น
ไม่ต้องรีบโอเคได้ใจเย็น
รอรอค่อยค่อยค่อย
เดินเดินตามคนอื่นไป
<coughs> มา
ไอหวานเย็นอยู่ไหนวะเนี่ย
ๆนี่ไงหวานเย็น
นี่ไอหวานเย็นหวานเย็นเพิ่งไปเพิ่งไปเพิ่งไปรอรอ กูบอกให้รอก่อน
ดูดีๆดูดีๆเขาเริ่มตรงไหนดูดีๆคน
ซ้ายซ้ายเห็นปะเขาเริ่มเขาเริ่มซ้ายมึงเห็นว่าเออ
นี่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 
เออนั่นแหละไปไป
เออเดี๋ยวขวา
ไปไปเออนั่นแหละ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 รอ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 
รอรอรออย่าไปอย่าไปรออย่าไปอย่าไปผลักผลักมัน
ไปลองโดนผลักด้วย
ตรงว่ะแล้ว
ผลักมัน
มันผลักชาวบ้านเขาได้
แล้วตรงว่ะแล้วว่าตรงว่ะแล้วว่าตรงว่ะ นี่บอกแล้วบอก
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาเออ
แล้วไปซ้ายขวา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 
เฮ้ยเจ้าบ๊อบนี่
เฮ้ย
เอ้ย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 
กูจำได้
เอ้าเนี่ยบอก
อ้าว
นี่กูจำ
แล้วไง
นู่น
ได้ดิ
ใจเย็นๆอย่าไปสน
พิสูจน์พิสูจน์
ออกขวา
แล้วก็ขวาว่ะ
นู่นนู่นนู่นตามไปตามไปตามไป
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้
เฮ้ยอ่า อ่ายังรอดยังรอด
ขวาไว้ขวาไว้
เราว่า
ใจเย็นนั้น
อย่าไอ้
เราว่าซ้าย
นั้นใจเย็น
เฟิร์สอย่า
เราว่าซ้ายเรา
นั้นนั้น
อย่า
ว่าซ้ายเราว่าซ้าย
ใจเย็น
ได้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 
ใจเย็น
เฟิร์สลงไปลงไป
กระโดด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 
อื้อหือกูก็เสียวกันว่ะ
วัดใจเปล่าวัดใจเปล่าวัดใจกระโดดเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมุมมุมอยาอยาอยา
โดนผลัก
เอ้าขาติด
กูจำทางได้กูจำทางได้
มีไปโดดเลยโดดเลย
เฮ้ย
มันเดือด
เราเราว่าขวาว่ะเราว่าขวาว่ะขวาว่ะ
อย่าดึงอย่าดึงกูอย่าดึงกู
เฮ้ยเฮ้ย
ขวาว่ะ ไงบอกแล้ว
นี่นี่ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 ไปโดดโดดนั่นนั่นเออ
ตรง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 กระโดดกระโดดกระโดด เออ
ไอ้สัตว์
สวย
แต่สวยเฮ้ยตัวแทนหมู่บ้านโคโนมี่ของเรา
สวย
ของบ้านเนี่ยเลยเหี้ยคนลุ้น
มาวะ
ตัวแทนหมู่บ้านแห่งโคโนมี่
เลยสัตว์
หวานเย็นหวานเย็นดิหวานเย็น
นั่น นี่แหละมาแล้ว
หวานเย็นจบ
โอ
ตัว
แล้วหวานเย็นหกคน
้ยสัตว์
ตัวแทนหมู่บ้านโคโนมี่
ลงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยหกคนเนี่ย
ตัวแทนหมู่บ้านโคโนมี่มาแล้ว
เชี่ยชิงมงครั้งแรก สัตว์
ชิงมงขอบคุณสำหรับคำถามค่ะคุณพี่นะคะสำหรับคำถามนี้ขอตอบว่านะคะ
เฟรมไม่ได้เข้าค่ะ
กูกูชิงกูชิง
อ๋อ
โอ้
อะไรวะเนี่ย
จับหางเพื่อน
อ๋อหาง
หาง
ไอชิบหายเหลือหกคน
หางหางแบบเลสเซนเมเนีย
โอ้โห what the fuck
หางคนเดียวด้วยเหี้ยหางวันวันมีไฟ
หางแบบ
โอ้โห
หาง กูมีหาง
แบบ
นี่ไงกูมีหางอยู่
ไม่ใช่หางนั้นดิ เนี่ยมันอยู่ข้างบนมันเป็นนินจามันเป็นนินจา
หางเหี้ย
เฮ้ยหาอยู่กับนินจาขอขอติดตามขอติดตามนินจาไว้ก่อนนะนินนินจาโดดเข้าไปในวงล้อตรงกลางนะโดดเข้าไปในวงล้อตรงกลางแล้วพยายามวิ่งหนีเพื่อนโดดเข้าไปในวงล้อตรงกลาง
โอ้โหดูดู ความ เฮ้ยเฮ้ยไอหุ่นยนต์แมวได้นั่นนั่น
แล้วหุ่นยนต์แล้วหุ่นยนต์ได้แล้วแล้วหุ่นยนต์ได้ไปแล้วฮะแล้วหุ่นยนต์ได้ไปแล้วหุ่นยนต์พยายามจะปีนขึ้นกับแต่ก็ปีนไม่ได้แล้วหุ่นยนต์ขึ้นขอบซ้ายนะขึ้นขอบซ้ายแล้วพยายามจะไปวงตรงวงล้อตรงกลางนะที่มีที่มีนินจากับเอ่อสีสีสี
โอ้โหผิวอ่ะมันผิวไหวดังสายน้ำ
เอ่อพิงพิงกับบลูอยู่นะ หุ่นหุ่นหุ่นยนต์กำลังหุ่นยนต์กำลัง
มึงต้องดักตีนั้นมึงต้องใช้แผนดัก
นี่เรา
เดินเดิน
ตี
เราเราเราต้องเราต้องคิดคิดล่วงหน้าสิบ
เดินเดินเดินไปขึ้นอีก ฝั่งนึงนะ
เออ
เก้า
หุ่นยนต์กระโดดเรียบร้อยยังยังรอดนะยังรอดจากลูก
ใช่มึงต้องคิดไว้
คิดล่วงหน้าคิดล่วงหน้าคิด
ตุ้มยังรอดจากลูก
คิดล่วงหน้า
ล่วงหน้า
รอดจากลูกตุ้มมาแล้ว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 
คิดล่วงหน้า
อ่ะไอ้เหี้ยผิดทางคิดล่วงหน้าแต่ว่าคิดล่วงหน้ามาขั้น
เข้าไปในวงล้อตรงกลางแล้วเข้าไปในวงล้อตรงกลางแล้ว อุ้ยแล้วสีชมพู
เออ
เราต้อง
ก็พยายามพยายามจะแย่งนะพยายามจะแย่งนะ
แถวแถวบ้านเรียกดักตีแถวบ้านเรียกดักตี
เฮ้ย
หุ่นหุ่นยนต์หุ่น
เฮ้ยมันแบ็ค
นี่นี่กูคิดล่วงหน้า
ยนต์กระโดดอย่างสวย
แบ็คโคน
คิดล่วงหน้า
หุ่นยนต์หุ่น
ว่ะ
เห็นไหม
ยนต์หุ่นยนต์กระโดดอย่างสวยนะ
นั่นอันนี้มึงตามมาแล้วมึงไม่คิดล่วงหน้าแล้วอันนี้
มันแบ็คโคนว่ะ
โดดวน
คือมึงตามแล้วมึงต้อง
วนวนวนวงล้อแล้ววนวงล้อ
คิดไม่ออกแล้ว
ไหนวะ
แบ็คโคนอ่าเรียบร้อยหางหาย
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมือแล้วเปลี่ยนมือแล้ว
วนวน แล้วเอาอุ้ยอุ้ยแล้วขณะขณะที่ผมเปลี่ยนกล้องไปนะ
หางไอ้ตัวก้างหางไอ้ตัวก้างหางไอ้ตัวก้างเอาไปอยู่ที่นินจา
เอ่อหางหางก็ไปอยู่ที่ หางหางก็ไปอยู่ที่กระดูกอ้าวแล้วกลับไปอยู่ที่นินจาอีกรอบนึงแล้วกลับไปอยู่ไปกลับไปอยู่ที่นินจารู้สึกจะเป็นคนรู้สึกว่าจะเป็นคนละตัวกับตัวแรกฮะนินจาก็จะพยายามจะพยายามจะกระโดดไปตรงกลางนะแล้วไม่โดนลูกตุ้มมาแล้วโดดอย่างสวยนะโดดอย่างสวย
อ่านินจาครับ นินจามาแล้ว นินจามาแล้ว
นั่นนั่นคิดคิด
โดดรอดออกมาจากทุก
หางมาหรือเปล่าครับ
ขึ้นนั่นคิดขึ้นนั่นไม่คิดขึ้น
คนแล้วรอดออกมาจากทุกคนแล้ว แล้ว
ล่วงหน้าล่วงหน้า
แล้วแล้วขึ้นไหมแล้วขึ้นไหมไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นมีคนดักหน้ามีคนดักหน้า
ล่วงหน้า
คิดล่วงหน้าคิดล่วงหน้าคิดล่วงหน้า
ไปโอ้โหหุ่นยนต์พยายามจะดักหน้าพยายามจะจับแต่ก็จับไม่
ล่วงหน้า
นั่นโอ้โหมึงไม่ขึ้นแป้นมึงไม่
โดนนะ จังหวะนี้ นิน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 จานินจากระโดดกระโดด
ขึ้นแป้นเพิ่มความเร็วอ่ะนั้น
อะไรเลย
หลบโอ้โหแล้วก็เป็นนินจานะที่ได้ชนะ
เรียบร้อย
โอ้
แล้วได้มงกุฎไป
ไอ้นี่ไงประสบการณ์เรายังน้อยใช่ไหมมึงไม่กล้าแบบขึ้นแท่นความเร็วเพื่อกระโดดไปก่อนมัน
ใช่ใช่กูยังคิดไม่ทัน
อืม
พวกเรานอนกันแค่จะนอนจ้า พอเวลานอนพวกกูไม่นอนพอพวกหนูร้อนพวกเราก็นอนไม่หลับ